AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับ เช้าเช้า ขอต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดี พี่น้องชาวกุ้ง ทุกๆคนนะครับสำหรับงาน กุ้งของชมรม ผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองปีนี้นะครับปีใหม่ก็ ปีใหม่ก็คงจะมีอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับ เอ๊ะ มวยก่อนเวลาเนี่ยส่วนมาก คนท่านผู้ชมเนี่ยมาหลังห้องเนี่ยต้องนั่งหลังห้องนะครับ ไม่ค่อยได้นั่งหน้าถ้าเป็นดาราเอกมัยสาย แปดสายใต้ขึ้นเวทีเนี่ยต้องมานั่งหน้ากันหมดใช่ไหมครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาแล้วและก็ระหว่างที่รอพิธีการนะครับผม ครรชิต เหมรักษ์ ในฐานะ คนเลี้ยงกุ้งเช่นเดียวกับทุกท่าน และก็ในฐานะที่เป็น ตัวแทนผู้แทนคนเลี้ยงกุ้งที่ไป ทำบทบาทหน้าที่ แทนพี่น้องชาวกุ้งในเรื่องต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ กับอุตสาหกรรมกุ้งของเรานะครับ ในส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เรามาร่วมกิจกรรมต่างๆกันนะครับใน หลายๆหน้าที่หลายๆภารกิจนะครับในนามสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองเนี่ยก็บอกว่า ระหว่างที่จะเริ่มต้นนะครับในฐานะที่ ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองเนี่ยเป็น สมาชิกสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทย และก็ผมเองในฐานะที่หลายๆท่าน ที่เป็นกลุ่มเกษตรกร ชมรมหรือสหกรณ์สมาคมเนี่ย มอบหมายให้เป็นนายกสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยได้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทย ทุกๆท่านก็มอบหมาย มีมติเห็นชอบให้ผมเป็นนายกสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยอีกวาระหนึ่งสองปี <laughs> นะครับก็ขอบคุณแต่ก็นึก คุยคุยอยู่กับหลายๆคนบอกว่าไอ้ตำแหน่งไหนที่ไม่ค่อยมีเงินเดือนเนี่ยส่วนมากผมจะได้เกือบทุกตำแหน่ง <laughs> นะ เขากำหนดหัวข้อที่จะให้ผมมาพูด คุยกับทุกท่านนะครับผมบอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันซะมากกว่าและก็เป็นการทำความเข้าใจ อันนี้จริงแล้วก็พูดอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ทำอยู่ด้วย ว่า ความเป็นคนเลี้ยงกุ้งของเราความเป็นเกษตรกรของ พวกเราทั้งประเทศเนี่ย เรามีความเข้มแข็งแข็งแรงยังไง นะครับที่จะขับเคลื่อนที่จะ ดำเนินกิจกรรมต่างๆของ ของอุตสาหกรรมกุ้งคำว่าอุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยมันก็รวมกันอยู่ในภาคของ การผลิตกุ้งนะครับตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยที่เราเข้าใจกันว่าต้นน้ำตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยว่าเราเริ่มต้นลงลูกกุ้งเราเริ่มต้นซื้อ ปัจจัยการผลิตซื้ออาหารกุ้งซื้ออุปกรณ์ เริ่มต้นมาแล้วก็เราเป็นคนเลี้ยงเราอยู่ตรงกลางพอเราเลี้ยงได้แล้วเราก็จะขายไปปลายน้ำไปส่งออกถึงผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำคำที่เราใช้พูดกันในอุตสาหกรรมกุ้งแต่ในบางอุตสาหกรรมเนี่ยจะพูดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไปคนละแบบกันนะครับแต่ในนามในส่วนของเกษตรกรเนี่ยพูด ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยตัวคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยจะอยู่ที่กลางน้ำอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเพราะต้นน้ำเนี่ยเราต้องซื้อปัจจัยการผลิตมาซื้อ วัตถุดิบมาแล้วก็เราทำการโปรเซสกระบวนการผลิตของเราทั้งหมดและก็รวบรวมส่งไปนะครับ หัวข้อที่ที่ขึ้นไว้กับชมรมท่าทองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกษตรกรกุ้งไทยกับความเข้มแข็งของอุตสาหกรรม นะครับ เรารู้ไหมว่าเราเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ คนที่จะเลี้ยงกุ้งได้เขามีกฎหมายกำกับควบคุมไว้นะฮะ กฎหมาย ก็บอกว่าคนที่จะเลี้ยงกุ้งได้เนี่ย ต้องเป็น เกษตรกรที่จะต้องไปจดแจ้งเป็นผู้ประกอบการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประเภทสัตว์น้ำควบคุมตามกฎหมาย นะครับว่ากุ้งเนี่ยใครไม่ใช่ว่าใครจะเลี้ยงก็ได้ ต้องไปจดทะเบียนต้องไปจดแจ้งนะครับในประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย เขากำหนดเขตให้เลี้ยงกุ้งได้แค่สามสิบห้าจังหวัดเท่านั้นถ้านอกจากสามสิบห้าจังหวัดนี้เลี้ยงไม่ได้ ผิดกฎหมายต้องมีโทษนะครับในสามสิบห้าจังหวัดนี้เขาไม่ใช่ว่าเลี้ยงได้ทุกพื้นที่ ก็มีการกำหนดเขตโดยคณะกรรมการ ประมงจังหวัดเป็นผู้กำหนดว่าตำบลไหนอำเภอไหนพื้นที่ไหนเลี้ยงได้ นะครับ ทีนี้พอรวบรวมสารบบจากกรมประมงมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมขอข้อมูลจากดร.ชัยวุฒิ มาว่า อัปเดตข้อมูลหน่อยสิทั้งประเทศไทยเนี่ยเราสถานการณ์การเลี้ยงกุ้งนี้อยู่ยังไงนะครับเขาบอกว่า ข้อมูลเมื่อสิงหาปีหกหกเนี่ย ทั้งประเทศสามสิบห้าจังหวัดเนี่ย มีอยู่คนที่ไปจดแจ้งประกอบการกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประเภทกุ้งทะเลเนี่ย สี่หมื่นสองพัน กว่าราย ใน สี่หมื่นสองพัน กว่ารายนี้เป็นผู้ประกอบการที่รวบรวม รวบรวมผลผลิต คนที่เลี้ยงกุ้งนี่มีทะเบียนฟาร์มเป็นทบหนึ่งแต่คนที่รวบรวมผลผลิตพวกแพพวกห้องเย็นเนี่ยเป็นทะเบียนประเภทผู้ประกอบการรวบรวมผลผลิตแปรรูปเนี่ยเป็นทบสองนะครับ ในพื้นที่สามสิบห้าจังหวัดถ้ารวมแล้วที่เราไปจดแจ้งเราจะมีใบจดแจ้งเขาเรียกว่าจสคหนึ่งที่เป็นเกษตรกร แต่ละจังหวัดเนี่ยเราจะไปดูเลยจังหวัดไหนมีกี่คนกี่รายนะครับจดแจ้งพื้นที่ทั้งฟาร์มเท่าไหร่ แล้วก็เลี้ยงจริงอยู่เท่าไหร่นะครับแต่นี่ผมเอาข้อมูลที่เลี้ยงจริงมา สี่หมื่นสองพัน รายพื้นที่ทั้งหมด หกแสนแปดหมื่น กว่าไร่ นะครับถ้าใครถามเนี่ยข้อมูลราชการนะที่เราไปจดแจ้งเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปที่รวบรวมมานะครับ ใน สี่หมื่น กว่า สี่หมื่น กว่ารายนี้ที่เป็นผู้ประกอบการทบเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบแปด รายเกือบหกร้อย รายที่เป็นแพปลาแพกุ้งและก็ห้องเย็นที่ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็เหลือเป็นผู้เลี้ยงอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ารายรวมทั้งแอชเชอรี่ด้วย นะครับรวมด้วยนะครับก็ให้เห็นภาพของเกษตรกรทีนี้ ที่ active อยู่จริงๆที่เลี้ยงอยู่จริงๆพี่หมอปุ่นครับ เราเราไม่รู้เลยว่า คนที่เลี้ยงจริงๆนี่มีการลงกุ้งมีการหยุดมีการพักบ่อหรือรอเวลาการเลี้ยงกุ้งที่ราคากุ้งดีๆนี่เท่าไหร่ นะครับข้อมูลเนี่ยผม ได้ข้อมูลมาล่าสุดเมื่อปีหกหกเดือนพฤษภา ตอนที่ ราคากุ้งตกต่ำ แล้วก็มีการนำเสนอว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่จะทำโครงการเชื่อมโยงส่งเสริมผู้ให้มีการบริโภคภายในประเทศ ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการ Shrimp Board อยู่ขณะนั้นนะครับได้รับมอบหมายว่าให้ไปดูที่ว่าตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาณวันนั้นเนี่ยมีคนเลี้ยงกุ้งกี่ราย มีคนลงกุ้งกี่คนลงกุ้งกี่บ่อนะครับหกเดือนของเดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เขาเอาข้อมูลมาว่าจสคที่จดแจ้งมีเลขบัตรประชาชนของเราเนี่ยลงลงเป็นจำนวนรายใน สี่หมื่น กว่ารายที่มีคนเลี้ยงกุ้งอยู่จริงๆหมื่นราย หมื่นรายแค่นั้นครับที่มีการลงกุ้งแล้วก็ ก็ active หมุนเวียนกันไปในหกเดือนแรกแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ย จังหวัดละสามร้อยรายห้าร้อยรายจังหวัดที่ลงกุ้งมากที่สุดตามภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับ ก็เอาตัวเลขนั้นมาหารเฉลี่ยกันตอนที่ คำนวณเรื่องของการจัดสรรงบประมาณให้แต่ละจังหวัดไปเชื่อมโยงโครงการยี่สิบบาทนะครับ ก็ได้จังหวัดฉะเชิงเทรามากที่สุดสุราษฎร์ธานีอะไรเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอันนี้คือความเป็นเกษตรกรนะครับที่ ที่ให้เห็นภาพว่าเราเป็นอยู่อยู่อย่างไงและก็ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยผมเข้าใจว่าผู้ค้าปัจจัยการผลิตผู้ผลิตอาหารสัตว์หรือสมาคมเยือกแข็งจะมีข้อมูลฐานพวกนี้ที่จะไปบริหารพื้นที่นะครับก็จะได้ดูเชิงลึกอีกว่าจังหวัดไหนมีคนเลี้ยงเท่าไหร่ลงกุ้งจริงๆเท่าไหร่กี่ร้อยล้านกี่พันล้านคำนวณแล้วจะต้องขายอาหารได้เท่าไหร่มีส่วนแบ่งตลาดเท่าไหร่ซึ่งเขาก็จะไปคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของเกษตรกรแต่เกษตรกรก็อยู่กระจัดกระจายไปทั่วประเทศแต่ละจังหวัดจังหวัดละสามร้อยคนห้าร้อยคนพันคน สองพัน คนก็แล้วแต่แล้วก็มีพื้นที่ไม่เท่ากันมีผลผลิตไม่เท่ากันที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดและก็มานำเสนอ นี่ครับผมก็อยากจะเห็นภาพของความเป็นเกษตรกร นะครับทีนี้ เกษตรกรเนี่ยอยู่กันเดียวๆทั่วประเทศเนี่ย จะทำอย่างไรให้มีการผนึกกำลังกันมีความเข้มแข็งแข็งแรงต่อกันเนี่ย นะครับเรา ตอนเด็กๆเขาพูดถึงความเข้มแข็งความสามัคคีการรวมพลังเนี่ย อาจารย์ครูสอนเราบอกว่าถ้าไม้ไผ่อันเดียวเนี่ยถ้าเอามาหักเนี่ยมันก็หักเลยแต่ถ้ารวมเป็นมัดเนี่ยจะหักก็ยากหน่อย นะครับจะหักก็ยากหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รวมพลังกันที่จะมาดำเนินกิจกรรมมากำหนดทิศทางแนวทางกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้กำให้กำหนดแนวทางที่จะเดินต่อไปเกษตรกรอื่นๆก็เช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่าเกษตรกร ประเทศไทยมีหลายสาขาอาชีพมากเขาพยายามที่กำหนดทิศทางแนวทางและก็รวมกลุ่มและกำหนดกฎกติกาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นภาคการประมงของเราเนี่ยแยกส่วนกันไปอีกประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านประมงแปรรูปประมงเพาะเลี้ยง ในคำนิยามของการประมง เราไปดูยางก็มีกฎหมายของยางมีกองทุนสวนยางที่จะปลูกยางก่อนเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เอาปุ๋ยไปก่อนเลย หกเจ็ด ปี เขาก็มีกระปุกกองทุนที่จะให้สนับสนุนอาชีพยางปาล์มก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็มีกฎหมายปาล์มอ้อยก็เหมือนกันมีพรบพระราชบัญญัติอ้อยใครจะปลูกเท่าไรจะขายเท่าไร เป็นยังไงสนับสนุนยังไงเขาจะมีกฎหมายของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกฎหมายเนี่ยเขาให้เราสามารถที่จะดำเนินการได้เขากำหนดไว้ถึงกฎหมายใหญ่ที่สุด กฎหมายที่เราใช้เป็นรัฐธรรมนูญ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ได้รู้กรอบรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ละหมวดแต่ละหมู่เนี่ยก็เป็นยังไงบ้างผมยกหมวดที่เป็นสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเนี่ยของปวงชนเนี่ยครับว่าเป็นยังไงบ้าง เขาให้เลยนะครับเขาให้สิทธิ์เราเลยในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบสอง แห่งรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่แหละ ว่าบุคคลเนี่ยครับย่อมมีเสรีภาพในการรวมตัวกันเป็นสมาคมสหกรณ์สหภาพองค์กรชุมชนหรือหมู่คณะ ใครจะไปกำ จำกัดสิทธิเสรีภาพนี่ทำไม่ได้เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะรวมกลุ่มรวมพลังกัน นะครับเขาให้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเลย แต่ว่าเขาก็จะมีกฎหมายที่จะไปกำหนดอีกนะครับว่าต้องอาศัยบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นคุ้มครองประโยชน์เพื่อประโยชน์สาธารณะที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีหรือป้องกันหรือกำจัดการขีดกีดกันหรือผูกขาด สำคัญเลยคือรวมกลุ่มกันเพื่อกีดกันคนอื่นไม่ได้รวมกลุ่มกันเพื่อผูกขาดไม่ได้ นะครับอันนี้คือบทบัญญัติใหญ่ที่สุด ที่ผมอยากจะเห็นว่าความเข้มแข็งมันจะไปอยู่ในทิศทางไหนกับเกษตรกรเนี่ยเขาเขาตั้งประเด็นไว้เป็นความมุ่งหมายว่าเพื่อจะเป็นหลักประกันเสรีภาพของบุคคลในการรวมตัวในการที่จะจำกัดหรือเสรีภาพในเรื่องที่ต้องเป็นกฎหมายเนี่ยต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขรัฐธรรมนูญเท่านั้น ให้เห็นว่าเรามีสิทธิ์มีอิสระที่จะทำได้และทำได้นอกจากเราไม่ทำซะเองเราจะอยู่เดียวๆแบบไม้ไผ่อันเดียวที่ผมบอกมันพร้อมที่จะหักพร้อมที่จะผุกร่อนพร้อมที่จะ ล้มหายตายจากไปแต่วันไหนที่เรามัดรวมมาตามบทบัญญัติที่เขากีดไว้ให้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้ เราอยู่กับกรมประมงเรามีกฎหมายประมง กฎหมายประมงแก้ไขล่าสุดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเมื่อก่อนเป็นพระราชบัญญัติที่ออกด้วยสภาผู้แทนราษฎรพอออกเป็นพระราชกำหนดศักดิ์และสิทธิกฎหมาย ลดลงมา ออกโดยรัฐบาลออกโดยคณะรัฐมนตรีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดออกโดยใครครับ เราปฏิวัติปีเท่าไหร่พี่หมอบุญครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดปีห้าแปดเราได้กฎหมายใหม่โดยความเร่งรีบไม่ผ่านกระบวนการถ้าไปดูในเนื้อหาของการส่งเสริมการประมงในพระราชกำหนดการประมงเนี่ย ยกเลิกพระราชบัญญัติไปแล้วนะครับศักดิ์และสิทธิกฎหมายเนี่ยจากรัฐธรรมนูญเป็นพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติต่างๆที่เราจะใช้และพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกาประกาศกฎกระทรวงระเบียบประกาศกรมเยอะแยะเป็นศักดิ์และสิทธิ์ที่จะใช้ปฏิบัตินะครับให้เห็นว่าชั้นของความที่จะให้เห็นความสำคัญของกฎหมายเนี่ยพระราชกำหนดการประมงปีห้าแปดเขากำหนดไว้ในมาตรายี่สิบห้าว่า เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนของ ชาวประมงเนี่ยครับในการจัดการชุมชนประมงท้องถิ่นในการบำรุงรักษาอนุรักษ์เนี่ยเขาจะเน้นไปเรื่องของการฟื้นฟูอนุรักษ์ในภาคการประมง ทะเลประมงจับปลาประมงพื้นบ้าน ไม่ได้เน้นเรื่องประมงเพาะเลี้ยงแต่คำนิยามความเป็นการประมงเนี่ยเขาให้ประมงว่าผู้ประกอบการทำการประมงเนี่ยสี่ประเภทหนึ่งประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านประมงแปรรูปและประมงเพาะเลี้ยงพวกเราอยู่ในประเภทประมงเพาะเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ออกระเบียบ โดยอธิบดีเนี่ยที่จะเป็นหลักเกณฑ์ที่จะให้เกิดเป็นการสนับสนุนให้มีส่วนร่วมให้มีการรวมกลุ่มและจัดให้มีการขึ้นทะเบียนชุมชนประมงท้องถิ่นตามหลักเกณฑ์ตามที่อธิบดีกำหนดในวงเล็บสอง เราก็ได้เป็นชุมชนประมงท้องถิ่นที่สามารถยึดโยงมาเป็น กลุ่มเกษตรกรได้นะครับอันนี้ก็ให้เห็นถึงที่มาว่าเราจะเข้มแข็งต่อไปยังไงนะครับ ในสามสิบห้าจังหวัดนี้ เราจะเห็นว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีชมรมมีสมาคมมี สหกรณ์ที่เป็นประเภทกุ้งเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับในสามสิบห้าจังหวัดนี่มีกลุ่มเกษตรกร นะครับ เป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกลุ่มเกษตรกรต่างๆนี้หลายอย่างนะครับ นอกจากกลุ่มเกษตรกรแล้วเรามีชมรมที่ผมพูดนะครับ เชิญครับท่านครับ <laughs> ชมรมเนี่ยมันเกิดขึ้นตามที่ผมบอกว่า พระราชกำหนดการประมงปีห้าแปดในมาตรายี่สิบห้า เราไปจดแจ้งกับประมงจังหวัดนะครับเป็นประมงจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะจดแจ้งเป็นชุมชนประมงท้องถิ่นได้สามารถที่จะยึดโยงกับราชการได้นะครับ ในส่วนของสหกรณ์สหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทองจำกัดสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้ง ปัตตานีจำกัดสหกรณ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจังหวัดตรังจำกัด สหกรณ์ ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำปากพนังจำกัดสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งตราดยั่งยืนยั่งยืนสหกรณ์ภาคการประมง ก็จดจัดตั้งตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราก็ไปจดกับ กับกรมส่งเสริมสหกรณ์การที่จะรวมกลุ่มนะครับ แล้วก็มาเป็นวิสาหกิจชุมชนอีกวิสาหกิจชุมชน ก็สามารถที่จะดำเนินการกิจกรรมเป็นลักษณะธุรกิจในชุมชนนั้นได้เจ็ดคนขึ้นไปสามารถจดจัดตั้งได้เป็นวิสาหกิจชุมชนก็ไปจดที่ไหนครับไปจดที่กรมส่งเสริมวิชาการเกษตร ตามพระราชบัญญัติ ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับที่ ที่มีกฎหมายให้ไปจดจัดตั้งเราก็ไปรวมกลุ่มตรงนั้นเป็นวิสาหกิจวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงกุ้งที่โน่นวิสาหกิจการเลี้ยงวัวที่นี่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปที่นั่นนะครับก็จดจัดกฎหมายพวกนี้ ที่จะเป็นความผนึกกำลังเข้มแข็งขึ้นมานะครับ สมาคมสมาคมเครือข่าย ผู้เลี้ยงกุ้งไทยสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยสมาคมกุ้งไทยสมาคมกุ้งทะเลไทย สมาคมกุ้งจันทบุรีที่เรารู้จักกันก็มาจากไหนครับมาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราเจ็ดสิบแปด ทุกกฎหมายทำให้เกิดได้ แต่ทุกกฎหมายที่เราไปขอให้ถูกต้องเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้แข็งแรงเข้มแข็งและเติบโตได้มากเท่าที่ควรมันมันจะทำยังไงต่อ มันจะทำไงต่อเกษตรกรกุ้งไทยครับ มันก็จะต้องมาดำเนินการ เพื่อที่จะให้เกิดการยึดโยงว่าชมรมเนี่ยกฎหมายตามพระราชกำหนดการประมงเนี่ยบอกว่าเจ็ดคนขึ้นไปก็สามารถที่จะจดชุมชนประมงท้องถิ่นได้ นะครับเขากำหนดว่าเจ็ดคนขึ้นไปได้บางชมรมก็มีร้อยคนสองร้อยคนห้าร้อยคนแต่ละจังหวัดรวมกลุ่มกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเหมือนผมยกตัวอย่างสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยเนี่ยเราไปจดตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับที่เป็นสมาคมเนี่ยเราก็ต้องกำหนดทิศทางกันว่าเราจะเข้มแข็งยังไงเราจะดำเนินการอย่างไรเราจะเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมสมาคมสหกรณ์กลุ่มวิสาหกิจหรือสมาคมสมาพันธ์ก็แล้วแต่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญให้เราดำเนินการได้ที่จะสร้างความเข้มแข็งว่า เหมือนยกตัวอย่างวัตถุประสงค์ของแต่ละองค์กรชุมชนที่เราไปจัดตั้งแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเห็นว่าต้องไปเขียนว่าต้องมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างอย่างสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยนะครับก็บอกว่าอันดับแรกต้องรักษาผลประโยชน์ของไอ้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเป็นลำดับที่หนึ่งเลยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์ของผู้เลี้ยงกุ้งสมาคมนี้ ต้องรักษาไว้ นะครับไม่ใช่เป็นผลประโยชน์ของของใครคนใดคนหนึ่งของผู้เลี้ยงกุ้งของสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งนะครับเขาก็บอกว่าจะต้องหาข้อที่สองต้องหาแนวทางลดต้นทุนการผลิตประสานสินค้ากุ้งผลิตกุ้งให้มีคุณภาพและส่งไปให้ผู้บริโภคได้ ก็กำหนดเป็นวัตถุประสงค์เหมือนกับชมรมอื่นๆกลุ่มอื่นๆที่จะมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างความเข้มแข็งสร้างพลังอันนี้ได้นะครับ ควบคุมป้องกันการแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดสมาคมก็เช่นเดียวกันต้องไปควบคุมกำกับแก้ปัญหาเรื่องโรคกุ้งนะครับก็ต้องกำหนดไว้ให้ชัดว่าเราทำอะไรได้บ้างไม่ทำอะไรได้บ้างต้องรักษาอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมกุ้งให้มั่นคงให้ยั่งยืนนะครับก็เป็นเป็นแนวที่จะสร้างความเข้มแข็งนะครับส่งเสริมให้ความรู้ควบคุมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกีดกันต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่จะให้สร้างความเข้มแข็งขึ้นมานะครับและก็เป็นตัวแทนในการเจรจากับภาคส่วนต่างๆ ที่จะเกิดประโยชน์กับอุตสาหกรรมกุ้งนะครับร่วมมือกับองค์กรรัฐและเอกชนในการที่จะประสานความร่วมมือ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สร้างความเข้มแข็งทั้งหมดนะครับที่จะดำเนินการให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทย ที่จะอยู่ในห่วงโซ่ของเราได้นะครับผมก็ชี้ให้เห็นเป็นภาพกว้างๆไว้นะครับ ครับ เหมือนอย่างชุมชนประมงท้องถิ่นเนี่ยครับจะเห็นว่าประมงจังหวัดนะครับประมงจังหวัดท่านมาแล้วยังครับเขาจะเป็นผู้อนุญาตให้จดอย่างชมรมกุ้งสงขลานครศรีเนี่ย จดตามมาตรา ยี่สิบห้า เองพระราชกำหนดการประมงเนี่ยครับวงเล็บสอง นะครับเมื่อปีหกสองเนี่ยนะครับนายพลศักดิ์ศักดิ์แทนประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช เขาจดจัดแจ้งเนี้ยมีใบจดจัดจดจัดแจ้งจากชุมชนประมงท้องถิ่นและเขาก็ให้ทำอะไรบ้างที่จะสร้างความเข้มแข็งมีผู้จดเป็นสหกรณ์ก็อีกแบบหนึ่งจดเป็นวิสาหกิจก็อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้ที่เข้มแข็งแบบเฉพาะกิจ เข้มแข็งแบบ แบบไม่มีรูปแบบและก็ไม่ยั่งยืนก็คือรวมตัวกันไป ประท้วงไปชุมนุมไปเรียกร้องนะครับซึ่งไม่ใช่วิธีที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นแนวทางที่จะสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรเนี่ยก็ต้องรวมกลุ่มกันแล้วไปคุยกันตามวัตถุประสงค์อันนี้จะเป็นหลักที่ดีที่สุดนะครับที่จะแก้ปัญหาผมคุยกับเฮียน้ำจากนครปฐมเนี่ยครับมาจากนครปฐมไกลว่าเขาต่อสู้ในพื้นที่ภาคกลางที่ไม่มีทะเลเนี่ยให้สามารถเลี้ยงกุ้งทะเลได้ครับในมาตราเก้าของกระทรวงสิ่งแวดล้อมของของพรบสิ่งแวดล้อมกรมมลพิษนะครับกว่าที่จะมาเป็นพรกประมงที่จะกำหนดเขตประกาศเขตให้มีการเลี้ยงกุ้งได้ในเขตภาคกลางหรือเขตจังหวัดอื่นๆเนี่ยที่มีความเหมาะสมในการเลี้ยงกุ้งพื้นที่ไม่ใช่ว่าจะติดใจฝั่งแค่ยี่สิบสองจังหวัดในประเทศไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างความเข้มแข็งขององค์กรถ้าไม่มีสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปคุยกับกรมควบคุมมลพิษได้นะครับกรมประมงได้หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้นะ ทีนี้ผมอยากจะให้เห็นถึงการยึดโยงความเข้มแข็งว่าเมื่อเรามีกลุ่มแล้วเรามีตัวแทนแล้วเรามีประธานประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทองเนี่ยครับผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองเนี่ยคุณชนะตรีบุภาเป็นประธานพี่ไก่เป็นที่ปรึกษาคุณพิสิทธิ์หลายๆคนเนี่ยคุณปราโมทมารวมกลุ่มกันแล้วจะยึดโยงยังไงเราก็ไปคุยกับประมงจังหวัดเราสามารถที่จะเป็นคณะกรรมการประมง จังหวัดได้ที่จะกำหนดการประมงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นะครับเราสามารถที่จะไปเป็นคณะทำงานในระดับกรมประมงได้ เราสามารถที่จะไปทำงานเป็นคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติได้นะครับที่จะลำดับไปตามกฎหมายที่จะกำหนดทิศทางนโยบายการประมงแห่งชาติ ในคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติอย่างอย่างผมเองเนี่ยครับผมได้เสนอก็ไปให้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติที่จะไปกำหนดนโยบายในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทยเนี่ยว่าคนเลี้ยงสัตว์น้ำจืดน้ำกร่อยกุ้งทะเลสัตว์เศรษฐกิจนี้จะต้องทำยังไงนะครับก็ให้เห็นว่ามีการยึดโยงกันได้ นะครับในแนวต่างๆที่สำคัญนะครับที่สำคัญเนี่ย เรามีคณะกรรมการที่ขับเคลื่อนบทบาทภารกิจอยู่ในกรมประมงก็เรียกว่าคณะกรรมการบริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์เรียกสั้นๆว่า Shrimp Board เริ่มก่อตั้งมาเมื่อปีหกสี่นะครับเมื่อปีหกสี่ เมื่อรัฐบาลที่แล้วตอนนี้รัฐบาลใหม่ก็มีการปรับปรุงคำสั่งให้มีอำนาจหน้าที่ที่จะกำหนดแนวทางการผลิตกุ้งและผลิตภัณฑ์ ในมาตรการต่างๆที่จะไปส่งเสริมไปแก้ปัญหาให้กับอุตสาหกรรมกุ้งคณะกรรมการ Shrimp Board ก็สามารถที่จะไปดำเนินการกำหนดทิศทางที่จะให้อุตสาหกรรมกุ้งไป ในทิศทางไหนที่เป็นเอกภาพที่สุดนะครับก็ให้เห็นว่าการรวมตัวเพื่อความเข้มแข็งของเกษตรกรมันมีที่มาที่ไปแล้วก็มีการยึดโยงเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับก็เป็นแนวที่ผมเกริ่นไว้ในช่วงเช้าในเวลา เริ่มต้นใน ขั้นตอนสู่พิธีการนะครับในเวลาที่ ที่พอสมควรนะครับว่าแนวต่างๆที่เราไปดำเนินการเนี่ยนี่พี่ไก่นะครับคุณยมโพนุชนะครับที่เป็นคณะกรรมการชิมบอร์ดชุดที่แล้วนะครับที่ที่เรา ทำไมมันกดไม่ไปแล้วพวกนี้ นะครับ ก็ให้เห็นว่าแนวทางเหล่านี้ที่เป็น ดูดิ อ๋อเนี่ยมาแล้ว เป็นความเข้มแข็งของเกษตรกร ที่เราพยายามที่จะยึดโยงให้ได้ว่าและที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกร เป็นชมรม เป็นวิสาหกิจเป็นสหกรณ์เป็นสมาคมถ้าเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ กฎหมายของกรมประมงสามารถที่จะยึดโยงมารวมกันเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันได้เราอยู่สหกรณ์อีกแบบหนึ่งเราอยู่วิสาหกิจอีกแบบหนึ่งเราอยู่ชมรมอีกแบบหนึ่งแต่ ประมงสามารถที่จะมีระเบียบให้มารวมกลุ่มกันได้และก็พูดคุยกันได้นะครับที่ให้เห็นในภาพเก่าๆที่ที่เห็นทิศทางนะครับ อ่าอย่างอย่างปีนี้ที่ไปที่สะพานตินปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดคนนี้คนนี้เมื่อเมื่อตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการกอง วิจัยพัฒนาประมงชายฝั่งนะครับท่านรู้จักไหมวันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดวันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านเป็นอธิบดีกรมประมงเพิ่งได้รับโปรดเกล้าไปเมื่อวานเมื่อวานซืนท่านบัญชาสุขแก้วท่านเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็คิดว่าจะนำพาทิศทางไปได้อันนี้อยู่ที่สะพานตินนะครับท่านผู้ว่าสงขลาท่านเลขารัฐมนตรีกฤษฎาบุญราชสมัยคสช.นะครับสมัยยุคคสช.แต่มีการชุมนุมเรียกร้องคนไม่กลัวน้ำร้อนนะครับว่าถึงแม้ความเดือดร้อนราคากุ้งตกต่ำนะครับคุณชนะตีบุปผาคุณไพโรจน์รัตนรัตน์คุณกาดบัณฑิตนะครับคุณสจน้องจังหวัดตรังหลายๆคนที่ไปนะครับอันนี้ภาพบางส่วนนะครับพี่ปุ๊กนะครับพี่ทวีปคุณน้องกุ้งไทย หลายๆคนนะคุณบุญเยียนคุณกาดบัณฑิตนะครับอันนี้ภาพที่เราเห็นภาพเก่าๆเมื่อปีหกหนึ่งและก็ก่อนหน้านั้นมา ที่รวมพลังกันมานะครับเยอะแยะมากมายมีป้งมีป้ายเป็นบรรยากาศแบบนี้ นะครับไม่ได้กำหนดทิศทางก็อยากให้เห็นว่าเราอยู่ใน อุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยจะจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับก็คิดว่าเป็นแนวหนึ่งที่ผมจะมาพูดเบงเกริ่นๆในเบื้องต้นว่าสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยแล้ว ทุกองค์กรทุกชมรมเนี่ยสามารถที่จะยึดโยงกับกรมประมงได้ในการจดเป็นชุมชนประมงท้องถิ่นระดับจังหวัดและก็ระดับชาติได้ต่อไปที่จะขับเคลื่อนผมเข้าใจว่าท่านอธิบดีบัญชาสุขแก้วเนี่ยจะเน้นการมีส่วนร่วมและสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทยและเกษตรกรอื่นได้โดยใช้กลไกของตัวบทกฎหมายที่จะมาช่วยนะครับเราอยู่เดียวๆเราเดินเดียวๆเรามีกำลังเราก็เดินไปได้ไกลเดินได้คนเดียว แต่ถ้าเดินเดินไปได้ไวเดินไปได้เร็วแต่ถ้าเดินไปได้ไกลๆและกอดคอกันเดินแบบยั่งยืนนะครับต้องไปด้วยกันนะครับก็คิดว่าเป็นแนวหนึ่งที่จะให้เราได้เห็นภาพของความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมกุ้งไม่ใช่เฉพาะผู้เลี้ยงอุตสาหกรรมของเรามีตั้งแต่ผู้ผลิตลูกกุ้งผู้ผลิตอาหารกุ้งผู้ผลิตปัจจัยผู้ผลิตอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเกษตรกรที่เป็นหัวใจอยู่ตรงกลาง แล้วก็เมื่อมีผลผลิตแล้วทำมาตรฐานได้แล้วนะครับเวลาขายก็ต้อง อยู่ร่วมกับผู้ซื้อกุ้งผู้รวบรวมกุ้งด้วยสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งหรือสมาคมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็คิดว่าคงได้เวลาที่ดีสำหรับเริ่มต้นต้อนรับทุกท่านในนามสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยในนาม ของเจ้าภาพคนหนึ่งของชมรมผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้ตอบโจทย์ห่วงโซ่อุตสาหกรรมกุ้งได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ